สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแองจี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แองจี้ก็จะมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่องของแองจี้ก็มีคน subscriber ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะ ก็เกือบๆประมาณ สองพันห้าร้อย subscribers นะคะ มันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากมายอะไรนะคะ ถ้าเทียบกับยูทูบเบอร์ใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าสำหรับแองจี้เองแบบเราก็ไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนนะคะ สองพันห้าร้อย คนที่มาติดตามก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับแองจี้เนาะ แองจี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะคะ ว่าแองจี้เป็นใครมาจากไหน ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะ ตอนนี้แองจี้ก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อยู่รัฐเวอร์จิเนียค่ะ ย้ายมาอยู่อเมริกาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็เกือบเกือบสามปีแล้วนะคะ สามปีแล้วยังไม่ได้กลับไทยเลยนะคะ เพราะว่าเออตอนที่ plan ที่จะกลับไทยนะคะ ตอนนั้นคือเกิดโควิดขึ้นเนาะ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับนะคะ ก็เห็นข่าวเขาบอกว่าเออจะเปิดประเทศแบบไม่ต้องให้กักตัวแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็เดี๋ยวแองจี้ต้องรอติดตามข่าวต่อไปนะคะ ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะคะแองจี้ก็มาอยู่ที่อเมริกานะคะ ด้วยวีซ่าคู่หมั้นเนาะ ตอนปี สองพันสิบแปด นะคะ เจอกับแฟนเนาะที่กรุงเทพแล้วก็ทำวีซ่าปี สองพันสิบแปด นะคะ ตอนนั้นรอประมาณ เกือบสิบเดือนนะคะ แปดเดือน เก้าเดือนประมาณนี้แหละ รอค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ พอได้วีซ่าแล้วก็เออจัดงานแต่งงานที่ไทยอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ บินมาที่อเมริกานะคะ วีซ่าคู่หมั้นเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ คือเราทำวีซ่าแล้วเนี่ยเราต้องมาจดทะเบียนสมรสที่อเมริกานะคะ ภายใน เก้าสิบ วันเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยื่นเอกสารขอปรับสถานะขอกรีนการ์ดนะคะแองจี้ก็จดทะเบียนสมรสอะไรเสร็จเรียบร้อยยื่นเอกสารแล้วก็ขอกรีนการ์ดนะคะ ตอนนั้นน่าจะรอประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ได้กรีนการ์ดช่วงเดือนมีนาพอดีเลย ก่อนที่เขาจะประกาศปิดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอเมริกานะคะแองจี้อยู่กรุงเทพประมาณ สี่ห้า ปีนะคะ ก็หลังจากเรียนจบนะคะทำงานสองที่เนาะ ก็คือทำงานเป็นเซลล์ของบริษัทญี่ปุ่นนะคะ แองจี้เรียนจบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมชีวภาพนะคะ แล้วก็ไปต่อโทสาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหางานในกรุงเทพนะคะ ซึ่งแองจี้ก็ไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะหางานที่มันตรงสายนะคะ ก็คือแบบเออมีงานอะไรก็ลองลองสมัครดูนะคะ แล้วก็ งานที่แรกที่แองจี้ได้นะคะ แองจี้ทำเป็นเซลล์นะคะ ให้กับบริษัทญี่ปุ่นเนาะ ทำอยู่เกือบสองปีนะคะ แล้วก็ย้ายไปทำบริษัทที่สองนะคะ บริษัทที่สองเนี่ยเป็นบริษัท recruit นะคะ ก็คือเหมือนเวลาบริษัทลูกค้าเราเขาต้องการหาคนเข้าไปทำงานนะคะ เราก็หา แล้วก็หาคนให้เขานะคะ ไปทำงานกับบริษัทลูกค้าเนาะตำแหน่งที่แองจี้หาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับทางด้านไอทีนะคะ พวกโปรแกรมเมอร์อะไรต่างๆ ก็ทำได้ประมาณเกือบเกือบสองปีนะคะ จากนั้นก็เจอแฟนนะคะแล้วก็ย้ายมาที่อเมริกาเนาะแต่ตอนนั้นแองจี้ก็คุยกับบอสเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตัดสินใจย้ายมาอเมริกาเนาะก็เลยต้องลาออกนะคะ แต่ว่าบอสเขาก็เออเขาก็ใจดีกับเรานะคะเขาก็ เออเหมือนแบบลองทำแบบออนไลน์ดูก่อนไหมอะไรแบบนี้ว่าคือเรายังจะทำได้อยู่หรือเปล่านะคะเขาก็ยังให้เราทำออนไลน์อยู่ ตอนที่เราอยู่อเมริกานะคะ เราก็ทำงานกับทีมที่ไทยนะคะแองจี้ก็ยังทำงานตรงนี้อยู่เกือบหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ปีแรกที่แองจี้ย้ายมาอเมริกาเนาะก็ยังทำงานเก่าที่เราทำตอนที่อยู่ไทยนะคะ แต่พอผ่านไปสักพักเออมันก็รู้สึกว่า performance เรามันคือมันไม่ไม่ไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ด้วยเวลาที่มันแตกต่างกันด้วยนะคะ เราไม่ได้อยู่ไทยเนาะการแบบโทรหา candidate โทรหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ยากขึ้นนะคะ แล้วแองจี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ match กับไลฟ์สไตล์เราแล้วนะคะ ซึ่งแบบถ้าแองจี้ยังทำงานอยู่นะคะ เราก็ต้องแบบนอนดึก คือเข้านอนไม่ตรงกันกับจอนนี่อะไรเงี้ยนะคะแองจี้ก็รู้สึกว่าคือถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะไม่ healthy กับความสัมพันธ์ของเราเท่าไหร่นะคะ ก็ได้คุยกับบอสนะคะ เขาก็ดู performance ของเรานั่นนี่ ก็ด้วยความที่เราก็ไม่ได้อยากทำต่อแล้วด้วย ก็เลยลาออกจากตรงนั้นนะคะ หลังจากที่ทำต่อมาเกือบปีเนาะในปีแรกที่ที่ย้ายมาอเมริกานะคะ ระหว่างนั้นแองจี้ก็ทำ YouTube มาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็เป็นคนชอบทำคลิปวิดีโอชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆ จนมันเปิดสร้างรายได้จาก ad ได้นะคะ พอเริ่มมีคนติดตามเยอะขึ้น มีคนดูเยอะขึ้นนะคะ ก็มีงาน collab กับแบรนด์ต่างๆ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่ถึงกับขั้นสปอนเซอร์นะคะ ช่องแองจี้ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ที่พูดนี่ก็คือเป็นช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่อง Simply Angie เนาะที่แองจี้ทำเป็นช่องภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อรับงานแบบรีวิวงานสปอนเซอร์ของที่อเมริกานะคะ แบรนด์ต่างๆเขาก็จะส่งของมาให้เราลองใช้มารีวิวนะคะ ส่งให้ฟรีเนาะแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นโปรแกรม Affiliate ให้เรานะเขาก็จะมีลิงก์มาให้แล้วก็มีโค้ดส่วนลดอะไรเงี้ย ถ้าแบบคนดูของเราซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะคะ อ่าแองจี้ก็มีรายได้จากตรงนี้ด้วยนิดหน่อย ตัวรีวิวเนี่ยแองจี้ก็ทำในช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ทำใน Facebook ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube ก็จะเป็นแบบแนวไลฟ์สไตล์นะคะ ส่วนใน Facebook ก็จะเป็นพวกแบบสกินแคร์พวก beauty อะไรต่างๆนะคะ แบบอารมณ์คล้ายๆ beauty blogger นะคะ แล้วก็แบบมีแชร์โปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะแองจี้ก็เน้นทำเป็นวิดีโอเหมือนกัน เพราะว่าแองจี้ถนัดทำวิดีโอมากกว่าการถ่ายรูป แล้วก็เขียนเป็นบทความยาวๆนะคะแองจี้ก็เลยทำเป็นวิดีโอเนาะ ก็รายได้อีกส่วนหนึ่งแองจี้ก็ไม่ได้เรียกว่ามันเป็นรายได้นะคะ เพราะว่าคือมันเป็นการลงทุนมากกว่าแองจี้ก็ไม่ได้เอา เงินตรงนั้นออกมาแบบเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไรนะคะ คือแองจี้ก็มีเงินเก็บส่วนตัวแองจี้ก็เอาไปลงทุนพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เออดูมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ trader อะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแองจี้ก็ซื้อแล้วก็เออปล่อยปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ ไม่ได้แบบว่าตามดูทุกวันอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักแองจี้มากขึ้นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้แองจี้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ วันนี้แองจี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย